ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา มหาปิงคลชาดก ชาดกว่าด้วย พระเจ้าปิงคละผู้ร้ายกาจ นี่ก็ผ่านมาได้9 เดือนแล้วสินะ ที่พระเทวทัตได้ถูกแผ่นดินสูบ ขณะนั้นพระศาสดาเสด็จเดินรอบๆ บริเวณมหาวิหารเชตวัน ทรงทอดพระเนตรออกไปทางเมืองพาราณสี มองเห็นชาวเมืองต่างพากันตั้งฉลองอย่างยินดี เช้าวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมอยู่นั้น เมื่อพระเทวทัตจมลงในแผ่นดิน ชาวบ้านต่างก็ดีใจ ผู้เป็นเสี้ยนหนามของพระตถาคตถูกแผ่นดินสูบ ครั้นพระศาสดาเสด็จผ่านมาได้ตรัสถาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเทวทัตตาย มหาชนยินดี ร่าเริง มิใช่ในบัดนี้เท่านั้น ในอดีตมหาชนก็ยินดี ร่าเริงเช่นกัน จากนั้น ทรงนำเรื่องมาตรัสเล่าให้ฟัง ในอดีตกาล มีพระราชาพระนามว่ามหาปิงคละ เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีโดยอธรรม พระองค์ทรงไม่สนใจเรื่องการบ้านการเมือง เอาแต่รีดไถภาษีประชาชน ทำบาปทำกรรม รังแกเหล่าอำมาตย์ข้าทาสบริวาร จนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ ในวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงเสวยอาหารเช้าอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงดังลั่นโครมคราม ตามมาด้วยเสียงสบถด่า อย่างไม่สบอารมณ์ยิ่งนัก อันเนื่องด้วยคนใช้ทำอาหารมีรสชาติไม่อร่อย จึงตวาดเสียงดังลั่น จากพระเจ้าปิงคละ ทำให้บรรดาคนใช้ถึงกับตัวสั่น ไม่มีใครกล้าแม้จะเอ่ยปาก ทุกอย่างยังคงเงียบ จนพระเจ้าปิงคละหัวเสีย ไปเรียกหัวหน้าพ่อครัวมา จากนั้นหญิงรับใช้รีบเดินเข้าไปหาพ่อครัวอย่างรวดเร็ว จากนั้นพระองค์ทรงกวักมือให้พ่อครัวเดินเข้ามา มีอะไรหรือพะยะค่ะ เข้ามาใกล้ๆ พ่อครัวทำตามด้วยดี จากนั้นแกงที่อยู่ในถ้วย ถูกเทราดบนหัวพ่อครัวอย่างจัง ไปทำมาใหม่ มหาปิงคละเอ่ยเสียงเข้ม จากนั้นพ่อครัวรับคำก่อนจะเดินจากไป ด้านสาวใช้สะดุ้งเฮือก เมื่อเวลาผ่านไป พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นโอรสของพระเจ้ามหาปิง ต่อมาหลายปี ร่างกายขององค์ราชาเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ไป ครั้นเมื่อชาวเมืองพาราณสีทราบข่าว ต่างพากันยินดี ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ในที่สุดกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยมจากไปแล้ว พวกเราก็ได้อยู่ดีมีสุขกันสักที ชาวบ้านตั้งวงเลี้ยงฉลอง ฉลองให้กับปีศาจที่หายไปแล้ว งานศพของพระเจ้ามหาปิงคละถูกจัดขึ้น ร่างของพระองค์ถูกเผาด้วยเชิงตะกอน ฟืนหลายพันเกวียนถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น พระโพธิสัตว์ผู้เป็นพระโอรสได้อภิเษกขึ้นครองราชย์ต่อจากบิดาของตน งานฉลองถูกจัดขึ้นติดต่อกันเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ชาวเมืองเที่ยวตีกลองเต้นรำอย่างครึกครื้น พร้อมกับตกแต่งพระนครด้วยธงทิวต่างๆอย่างสวยงาม พื้นถูกโปรยปรายด้วยข้าวตอกและดอกไม้ไปทั่วเมือง เช้าวันต่อมา พระโพธิสัตว์ทรงกำลังนั่งประทับบนบัลลังก์ ท่ามกลางข้าราชบริวาร ขุนนางอำมาตย์ มายืนต้อนรับ อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ขณะนั้นมียามประตูนายหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกล กำลังสะอื้นร้องไห้ พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นยามประตูนั้น จึงเดินตรงไปแล้วเอ่ยถามว่า ท่านรักพ่อของข้าหรือ ถึงร้องไห้คร่ำครวญเช่นนี้ ยามหน้าประตูปาดน้ำตาช้าๆ พร้อมกับสะอื้น เปล่าพะยะค่ะ แล้วทำไมล่ะ หม่อมฉันดีใจ ที่หัวจะได้เป็นสุขสักที เพราะพระเจ้าปิงคละเสด็จผ่าน มักจะเขกหัวของข้าพระองค์เที่ยวละ8 ครั้ง ขนาดนั้นเลยหรือ พระเจ้าข้า มีอีกเรื่องหนึ่งที่หม่อมฉันกังวล กลัวว่าวิญญาณของพระองค์จะตามมาเขกกะโหลกอีก เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ยินดังนั้นถึงกับสลด จากนั้นใช้มือจับไปที่ไหล่ของยามคนนั้น พระราชาผู้นั้นถูกเผาด้วยฟืนพันเล่มเกวียน รอบๆหลุมศพก็ล้อมรั้ว วิญญาณนั้นไปสู่ปรโลกแล้ว จะไม่กลับมาอีก เจ้าวางใจได้ จริงหรือพระเจ้าข้า จริงสิ เห็นข้าเป็นคนชอบโกหกหรือ พระโพธิสัตว์พูดด้วยท่าทีเอ็นดู ไม่พะยะค่ะ ก็อย่างนั้นแหละ ทุกอย่างจบไปแล้ว อย่าคิดมากเลย เมื่อบทสนทนาจบลง พระโพธิสัตว์ทรงเดินกลับมานั่งบนบัลลังก์ตามเดิม พร้อมกับมองดูเหล่าบริวารทุกคนนิ่ง ก่อนตรัสว่า นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะดูแลทุกคนอย่างเป็นธรรม ท่านทั้งหลายไม่ต้องกังวล จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้ ประวัติศาสตร์จะไม่เกิดขึ้นอีก ข้าขอสัญญา บรรดาข้าหลวงเมื่อได้ยินประโยคนี้ต่างพากันส่งเสียงดีใจ ตั้งแต่นั้นพระโพธิสัตว์เสวยราชสมบัติโดยธรรม ทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้น แล้วก็เสด็จ ไปตามยถากรรม พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก พระเจ้าปิงคละในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ ส่วนพระโอรสได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ